ข้อดีของบ้านนอร์ดิกที่ใครหลาย ๆ คนยังไม่รู้ บ้านนอร์ดิกจะเป็นบ้านที่ดูเรียบหรู ออกแนวมินิมอล มีรูปทรงสวยโดดเด่น และให้สัมผัสที่เป็นธรรมชาติ ในส่วนของวัสดุเลือกใช้ไม้ในการตกแต่ง เน้นโทนสีสบายตาเพื่อคงความเป็นนอร์ดิก จะเน้นไปทางกระจกบานใหญ่เพื่อรับแสงสว่างและรับลมได้ดี และที่สำคัญฝ้าจะมีระดับสูงแต่ไม่ได้แนบไปตามแนวหลังคา เพื่อปรับให้เหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทยทำให้ความร้อนจากหลังคาไม่ลงมาถึงห้องนอน ตามสไตล์บ้านนอร์ดิกทั่วไป ข้อดีของบ้านนอร์ดิก ในส่วนของหลังคาจะมีความชันทำให้เวลาฝนตกหนักหรือพายุเข้าแค่ไหน หลังคาก็เอาอยู่ เพราะน้ำจะไหลลงเร็วทำให้ลดปัญหาเรื่องการรั่วซึมได้ดีสำหรับใครที่สนใจสามารถเข้ามาชมบ้านตัวอย่างได้ที่โครงการนะคะ ตอนนี้มีบ้านพร้อมอยู่ พร้อมโอนภายในเดือนนี้ มีให้เลือกทั้งแบบ A และแบบ B สามารถคุยรายละเอียดพิเศษ ทั้งส่วนลดและของแถมกับทางฝ่ายขายได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องการยื่นกู้ไม่ต้องกังวลนะคะ ยื่นกู้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ยื่นกู้ได้เต็มถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หากสนใจสามารถติดต่อฝ่ายขายได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หรือสามารถลงทะเบียนนัดเข้าชมโครงการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รัชชา ดอท คอม รีบก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ